แต่อันนี้ไม่เหมือนตุ๊กตุ๊ก
ไม่เหมือนค่ะ
กระแสค้านเนี่ยค่อนข้างแรงจริงๆนะกระทรวงวัฒนธรรมเองก็แสดงความเห็นคัดค้านชุดสุวรรณเจดีย์เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะสำหรับการประกวด มิสซิสยูนิเวิร์ส เดี๋ยวไปฟังอีกความเห็นหนึ่งนะฮะกับคุณพรนภา ฮ้อแสงชัยเลขานุการหน่วยเฝ้าระวังพระพุทธศาสนาองค์กรโนอิ้ง บุดด้าร่วมรายการกับผมทางโทรศัพท์นะครับสวัสดีครับคุณพรนภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ความเห็นที่เห็นชุดสุวรรณเจดีย์แล้วความเห็นเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ อันดับแรกเลยต้องต้องขอบอกเลยกรณีชุดประกวดประจำชาติอย่างนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งจุดประสงค์ของการประกวดเนี่ยมักจะมุ่งเน้นไปในด้านความงาม ไม่ได้เป็นไปเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแต่อย่างใดเลย เพราะ
ฮะ
ค่ะ
พระศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของความศรัทธาที่มีอยู่ในจิตใจ และมันเป็นคนละเรื่องกับการประชันแข่งขันเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญเนี่ยพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้เป็นของชนชาติใดเพียงชนชาติเดียว แต่เป็นที่พึ่งแก่ผู้คนจำนวนมาก ความศรัทธาจึงเกิดขึ้นในทั่วโลก ดังนั้นการจะนำพุทธสัญลักษณ์มาใช้ลักษณะนี้ย่อมไม่เกิดผลดีต่อภาพรวมแน่ค่ะ เหมือนเรานำของสูงค่าเนี่ยมาลดทองลดลดทอนสู่ของใช้ทั่วไป
อืม
ถ้าจะพิจารณาดีๆก็จะเห็นว่าขาดซึ่งความเคารพ และเป็นการลดพระเกียรติองค์พระศาสดาและพระศาสนาอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับคือแบบนี้ไม่เหมือนกับตุ๊กตุ๊กในรอบที่แล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันอันนั้นเป็นเหมือนกับเป็นเอกลักษณ์ของไทยที่เมืองไทยเรามีตุ๊กๆใช้ทั่วไปใช่ไหมคะแต่แต่อันนี้เป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้การการยอมรับชาวพุทธชาวพุทธเนี่ยเรามีอยู่ทั่วโลกเลยนะคะ
ครับ
ที่เคารพพระพุทธศาสนา แล้ว
อืม
ขอเสริมอีกนิดก็คือการนำพุทธสัญลักษณ์มาออกแบบเป็นส่วนประกอบของชุดอย่างนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งนำมาอยู่บนเสื้อผ้าอาภรณ์บนเรือนร่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระเจดีย์เป็นช่อฟ้าหรือแม้แต่ใบโพธิ์ล้วนอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสมเลยมันเป็นเป็นการลดทอนคุณค่าให้เป็นเหมือนงานพุทธศิลป์เพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะพระเจดีย์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ปกติเราจะมีไว้บรรจุสิ่งล้ำค่าทางพระพุทธศาสนา ใครเห็นก็กราบไหว้รำลึกถึงความสำคัญ พอมานำเป็นเครื่องประดับเหมือนอยู่บนศีรษะอย่างเงี้ย เอ๊ะแล้วเราจะกราบไหว้ยังไงใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ส่วนใบโพธิ์เนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้กลับนำมาประดับบนชุด และที่สำคัญประดับบนผ้าซิ่นส่วนล่างของของร่างกายเนี่ยแค่จินตนาการเนี่ยก็ยังไม่กล้าเลยนะคะ
ค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยอาจจะมีผู้ที่ไม่เข้าใจเนี่ยนำนำการออกแบบแบบนี้ไปเลียนแบบแล้วอาจจะออกแบบที่ไม่ไม่เหมาะสมยิ่งกว่านี้ก็เป็นได้ค่ะ
คือคุณพรนภามองว่าชุดชุดที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่เราแสดงความไม่เห็นด้วย แสดงความคัดค้านส่วนใหญ่จะเป็นชุดที่มีพระพุทธรูป
ค่ะ อืม
ฮะ
รูปพระต่างๆอยู่ในชุด
ค่ะ
แต่นี่มันเป็นสถานที่เราไม่มองว่าเป็นการประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทย อย่างนั้นไม่ได้เหรอคะ
เพราะว่าการต้องต้องแยกออกจากกันนะคะ การให้ความเคารพก็คือเราพระเจดีย์เนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ที่เราเพราะเราใช้บรรจุสิ่งล้ำค่าทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
การเอามาทำเป็นเพื่อการโปรโมทการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นคนละส่วนที่ที่มันมันไม่ได้มีผลต่อจิตใจอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะมันก็จะมองเป็นอย่างเดียวเหมือนกับเน้นไปในทางพาณิชย์เพียงอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม ถ้าอยากจะแนะนำไปยังกองประกวดนะคะว่าชุดประจำชาติของไทยเนี่ยคือมีมาหลายชุดแล้ว
ครับ
ค่ะ
เข้าใจเข้าใจกองประกวดว่าพยายามที่จะสร้างความแตกต่างให้มากขึ้นไม่ใช่เป็นชุดไทยเดิมๆอยากจะแนะนำยังไงคะว่าควรจะพิจารณาจากยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ อ๋อก็อันดับแรกนะคะก็อยากให้คำนึงถึงความเป็นเอกลักษณ์ที่งดงามของความเป็นไทยใช่ไหมคะคำว่างามเนี่ยเป็นเป็นคำที่บ่งบอกในตัวอยู่แล้วว่าคนประกอบไปด้วยความเหมาะสมเรียบร้อยใครเห็นก็ชื่นชมไม่เพียงแต่เน้นความคิดสร้างสรรค์เพียงอย่างเดียวนะคะก็เน้นให้เห็นถึงความความงดงามคือใครเห็นแล้วก็ชื่นชมใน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 ความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากจะขอฝากว่าไม่ควรนำพระสัญลักษณ์ใดๆทางพระพุทธศาสนามาใช้ในการออกแบบอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางที่ดีถ้าครั้งหน้าเนี่ยออกแบบแล้วอาจจะส่งเป็นส่งให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมช่วยชี้แนะถึงความเหมาะสมเพราะถือว่าเป็นตัวแทนในในการ สื่อไปในระดับประเทศอะค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณพรนภา
ครับ
ค่ะ
คะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณพรนภา ฮ้อแสงชัยนะฮะเลขานุการหน่วยเฝ้าระวังพระพุทธศาสนาองค์กรโนอิ้ง บุดด้านี่ไม่เห็นด้วยอีกหนึ่งเสียงเหมือนกัน
ใช่เมื่อสักครู่เห็นเห็นหน้าจอขึ้นมาว่าต้นแบบแนวความคิดของชุดสุวรรณเจดีย์นี้มาจาก
นะฮะ ฮะ
พระศรีรัตนเจดีย์
ใช่ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดพระแก้ว
พระแก้วอืม
เป็นที่ บรรจุพวกอัฐิ
ใช่
ของพระมหากษัตริย์นะคะ
ซึ่งเราเนี่ยแค่คิด
อ่าฮะ
คือเราเคยโกรธพวกฝรั่งเวลาเขามาล้อเลียนอะไรพระพุทธศาสนาเนี่ยเราโกรธมากแต่นี่พอเป็นคนไทยทำเอง
ค่ะ อืม
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยว